ค่ะแพนค่ะเห็นว่าเพิ่งเดินทางกลับมาสดๆร้อนๆเลย
ใช่ค่ะเพิ่งถึงเมื่อเช้านี้ค่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะไปถ่ายทำที่นู่นกี่วันเอ่ย
ประมาณ10วันค่ะประมาณ10วันได้ค่ะก็เต็มที่ค่ะก็ได้ภาพได้อะไร ที่สวยแล้วก็บางที่เราเองก็ไม่เคยไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ได้อะไรมาค่อนข้างครบถ้วนเหมือนกันแต่ว่าก็ต่อสู้กับดินฟ้าอากาศนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะบางวันก็ฝนตกบางวันก็หนาวบางวันก็ร้อนเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องปรับการถ่ายทำตามสภาพอากาศนิดนึงมีเปลี่ยนแปลง location บ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เดินทางกันพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าเราก็อยากได้ภาพที่สวยที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันมาให้ได้ชมกันในละครนะคะ
แต่ว่าทุกอย่างก็ถือว่าเป็นไปตาม plan ไหมคะ
ก็มีที่เป็นไปตาม plan ด้วยแล้วก็มีที่ต้องเปลี่ยนแปลงตลอดก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกว่ามีเรื่องฝนฟ้าอากาศบางทีฝนตกก็ถ่ายทำไม่ได้หรือบางทีก็ต้อง อยากได้ location ตรงนี้ก็ต้องยอมถ่ายทำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ได้ภาพที่หลากหลายอาจจะมีทั้งนางเอกทั้งกางร่มทั้งแบบว่าแดดเปรี้ยงทั้งแบบว่าโอ้โฮใส่เสื้อหนาวอะไรอย่างเงี้ยคือครบทุกฤดูเยอะมากแต่ว่าก็ได้อะไรที่สวยๆกลับมาค่ะ
ตอนแรกคือเตรียมใจไปไว้ก่อนไหมคะ
ภาพถือว่าครบถ้วนไหมคะ
อะไรนะคะ
เราเตรียมใจไว้ก่อนไหมคะว่าจะเจอปัญหาอะไรเมืองนอก
ตอนแรกกะว่า summer เลยค่ะกะว่าคงแบบเอออากาศคงร้อนอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าเราก็เตรียมไปแบบพอดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าโอ้โฮหาซื้อเสื้อหนาวกันแทบไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ปัญหาก็มีเป็นปกติอยู่แล้วค่ะก็พยายามที่จะดูแลแก้ไขกันแต่ว่าทีมงานทุกคนก็ตั้งใจมากแล้วก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้โดยรวมก็คือราบรื่นมากค่ะ
แต่ถือว่าได้ฉากมาครบถ้วนอย่างที่ต้องการเลยไหมคะ
ก็ได้ฉากครบถ้วนค่ะ แล้วก็บางฉากเราก็เอามาถ่ายที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วมีฉากจบแล้วนะคะ
เออ
<laughs> แต่ตรงกลางยังไม่มีก็ น่าจะได้ภาพที่โอเคอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นสถานที่ที่สวยจากมุมมองของผู้กำกับด้วยค่ะ
หลังจากนี้วางแผนไปที่ไหนอีกไหมคะ
จริงๆตามเรื่องจะมีไปถ่ายที่ฮ่องกงอีกค่ะแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมเป็นที่อื่นหรือเปล่าหรือว่าจะช่วงเวลาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงเดี๋ยวเอาที่เราถ่ายเนี่ยกลับมาตัดต่อลองดูภาพกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวคง plan งานกันต่อเนื่องค่ะ
เป็นละครที่เดินทางไปหลายประเทศเหมือนกันเนาะ
เยอะมากเลยค่ะ นี่ไปลงไปมิวนิกแล้วต่อไปออสเตรีย2เมืองแล้วก็ไปที่เช็กต่อไปอีก2เมืองค่ะแล้วค่อยกลับมาที่มิวนิกอีกทีหนึ่งก็โอ้โฮเรียกว่าเราใช้เวลาเดินทางกันเยอะมากจริงๆแต่ว่าเราก็ได้ภาพในมุมต่างๆที่แพนว่ามันก็แปลกใหม่ดีแล้วเมืองเขามีเสน่ห์มากทุกเมืองอะไรเงี้ยค่ะ
คนก็งบเยอะมาก
พี่แพนขากลัวคนจะมองว่าใช้งบเยอะอะไรอย่างงี้ไหมคะกับละครเรื่องนี้
ก็น่าจะพอสมควรตามที่ก็ต้องกับทางช่องทางทรูอะค่ะแล้วก็ทางพี่เอสผู้จัดด้วยก็คือดีลในส่วนเรื่องนี้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงเป็นไปตามเนื้อหาของเรื่องมากกว่าตามสมควรค่ะ
คนก็แซวว่าโอ้โหนี่ขนาดคุณแม่เป็นละครเรื่องแรกนี่ยังเดินทางเยอะขนาดนี้เลยเนาะ
นี่ยังไม่เต็มตัวนะ ก็อาจจะด้วยตัวเรื่องคือต้องมีการเดินทางอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือทำทั้งทีเราก็อยากให้ได้เต็มที่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เหมือนเดิมค่ะถ้ามีอะไรที่อาจจะขาดตกบกพร่องตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ฝากติชมแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันค่ะ
จริงๆเราแอบกดดันไหมคะพอไปถ่ายทำต่างประเทศคนจะต้องคาดหวังถึงภาพถึงอะไรที่ออกมา ว่ามันจะต้องแบบ
เราก็กดดันก็มีอยู่แล้วคือทำงานทุกเรื่องมันก็มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่เพียงแต่เรื่องนี้คือมันก็ จะเจอปัญหาเล็กปัญหาน้อยกับการถ่ายทำเช่นบางทีคนบางสถานที่เราถ่ายไม่ได้บางทีเป็นสถานที่สำคัญของเขาใช้อุปกรณ์บางอย่างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องช่วยกันค่ะ
หลังจากนี้คิดว่าต้องกลับมาถ่ายทำที่เมืองไทยเป็นหลักใช่ไหมคะ
เป็นหลักค่ะเป็นหลักแล้วก็เดี๋ยว plan อีกประเทศหนึ่งก็คงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ
ถามถึงเรื่องที่ไปอยู่ที่ต่างประเทศหลายวันก็หวานเหลือเกินเนาะ
ค่ะ
พี่หมี
หนุ่มชายหนุ่มทางนี้อะไรอย่างงี้
<laughs> พี่บอกว่าพี่ลงรูปไปแพนอย่าโกรธนะ <chuckles> ก็ส่งรูปให้ดูเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าไปถ่ายตรงนู้นไปตรงนี้ก็บอกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้เวลาบางทีมันห่างกันเหลื่อมๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราทำงานพี่หมีทำงานบ้างก็เลยอาจจะเป็นรูปบ้างเป็นลง IG บ้างเป็น text หากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างรูปที่ FaceTime อะหลายคนบอกไม่ปกติไม่เคยเห็น
ค่ะ
moment แบบนี้ของพี่หมีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เออเขาก็ enjoy ค่ะแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องสัญญาณบ้างบางทีก็จะทีคุยได้ทีละแบบแป๊บๆๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังโอเคก็ได้อัปเดตกันเรื่อยๆ
แค
อย่าง
ค่ะ
ปชั่นก็หวานบอกว่าถ้าขอพรจากพระเจ้าได้อยากจะขอให้ไป
เวลาเขา
ค่ะ
ยืนข้างๆแพนอย่างนี้แล้วมัน
อืม
นี่
คิดถึง
<chuckles> แพนบอกโอ้โฮพี่หมีเขียนโอ้โฮ ก็คิดถึงพออยู่ไอ้นั่นกันเราก็แบบว่าเออจะได้มีอะไรที่เราแบบนึกถึงกันได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่นึกเหมือนกันว่าพี่หมีจะกล้าลง
เออ
แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่นึกว่าจะกล้าลง moment อะไรแบบนี้เท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเพราะเราไปกันห่างกันนานหลายวันอะไรอย่างงี้ป่ะ
อย่างเวลา
ก็ประมาณ10วันก็พอสมควรนะคะก็พอสมควรเหมือนกันคือจริงๆถ้าไปด้วยกันได้ก็อยากให้ไปอะไรเงี้ยแต่ก็คือด้วยงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยอะพยายามที่จะได้สื่อสารกันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
นี่คือห่างกันนานที่สุดเลยไหมคะที่เคยคบกันมา
ก็ไม่นะคะคือรอบที่แล้วไปเนเธอร์แลนด์ก็ประมาณก็ช่วงประมาณนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันแต่ว่าเราก็แบบเออพอมันแบบเหมือนไม่ได้คุยตลอดหรือบางทีมันต้องขาดช่วงต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีบ้าง
จริงๆแพนเคยแซวพี่หมีไหมแบบอุ๊ยหวานถี่อะไรขนาดนี้เนี่ยไปอารมณ์ไหนกินยาพิษหรือเปล่าอะไรอย่างงี้มีไหม
<chuckles> เออ ไม่ได้ถามแต่เราก็บางทีเราก็ไม่ค่อยชินกับหมายถึงไม่ค่อยเห็น moment นี้จากเขาเท่าไรอะไรเงี้ยบางทีเขาก็จะเป็นคนเงียบๆไม่แบบ ไม่ลงอะไรแบบนี้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกถึงได้บอกแพนว่าเออพี่ลงไปแพนอย่าโกรธนะหรือว่าอย่าตกใจนะที่เห็นเขาลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคอ่านแล้วก็เออ happy อะไรเงี้ย
ตอนแรกที่เห็นเลยเราเขินไหมแบบเฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
บอกโอ้โฮนี่พี่หมีกล้าลงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็โอเคคือเขาก็ ก็โอเคนะก็คือเราได้บอกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อย่างเวลาเขาโดนกระแสอินเทอร์เน็ตแซวเขามีแบบเขินๆไหมคะ
คะพี่หมีเหรอคะ เขินๆไหมน่าจะ ก็คงเริ่มปรับตัวได้แล้วมั้งคะแต่ก็คงมีบ้างแหละเขาก็ไม่ได้ชินแต่เขาไม่ได้ต้องเจอหรือต้องสัมภาษณ์อะไรแบบแพนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอกลับมาอย่างนี้ต้องรีบไปทำให้หายคิดถึงไหมคะ
เจอแล้วค่ะเจอกันแล้ว <laughs> พี่หมีไปรับเมื่อเช้าค่ะแล้วก็ตอนนี้ไปทำงานเรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่างช่วงหลังมานี้พี่หมีไม่ค่อยแบบมาตามเราที่งานอะไร
ค่ะ
ไม่ได้ไปเลยค่ะเพราะว่าเข้างานคือค่อนข้างเป็นเวลามากแล้วก็เลิกก็เย็นแล้วอะไรเงี้ยเจอกันก็อาจจะแบบทานข้าวเย็นเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเสียมากกว่าคืออย่างเวลาถ้าไปต่างจังหวัดปกติก็จะถ้าว่างไปด้วยกันได้ก็จะไปอย่าง
อย่างเงี้ย
Chevron เนี่ยก็ถ้าว่างก็จะไปด้วยกันมา3ปีแล้วอะค่ะปีนี้เลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะได้ไปด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวคงดูช่วงวันอีกทีหนึ่งค่ะ
ต้องปรับกันมากขึ้นไหมคะเพราะแต่ก่อนตัวติดกันมาก
ปรับไหมก็ปรับนะคะคือหมายถึงคือเขาก็ เรียกว่ามาช่วยกันดูแลระบบในการทำงานกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่เขาช่วยให้เราไม่เหนื่อยมากได้ไม่ให้แม่เหนื่อยมากเขาก็จะมาช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทุกอย่างอาจจะเริ่มอยู่ตัวขึ้นมีคนช่วยดูแลเขาก็ มาคอยช่วยอยู่ห่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนก็มองว่าความรักมันเริ่มสุกงอมจริงๆแล้วถึงเวลาแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แพน
มันก็แล้วแต่วันค่ะ <laughs> คือแพนว่ามันคือการดูแลซึ่งกันและกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังมีอะไรที่เราแบบ คุยบ้างง้องแง้งบ้างอะไรบ้างคือเป็นตามปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแพนว่าความเข้าใจก็คงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับแพนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีเรื่องอะไรที่เรายังต้องคุยกันต้องปรับกันต้องแบบเพิ่มเติมกันอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถ้าอยู่บนพื้นฐานของ ของสิ่งที่ดีเนาะของความรักของความคิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะโอเคอะค่ะ